بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ชุกร กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ริสกีกับเราให้เนียมัตกับเรา ให้ชีวิตกับเราให้สุขภาพที่ดีกับเราในวันที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับแล้วก็ให้เราได้นอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มามัสยิดมาทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ มาทำตามสุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในฐานะที่เราเป็นอุมมะห์เป็นประชาชาติท่านนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นวาระที่สำคัญในชีวิตนะครับที่เรานั้นจะต้องตั้งเจตนาไว้นะครับว่าเวลาที่เหลืออยู่สำหรับเรานี้ จะปฏิบัติตามพระบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปฏิบัติตามคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและปฏิบัติตามสุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในทุกๆเรื่องนะครับจนเต็มกำลังความสามารถ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราตั้ง เป็นวาระสำคัญของชีวิตเอาไว้นะครับว่าวันหนึ่งเราจะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราก็จะต้องถูกสอบสวนนะครับถึงผลถึงการดำเนินชีวิตของเราในดุนยานี้นะครับว่าเรานั้นนะ <coughs> ดำเนินชีวิตตามอารมณ์ตามกระแส หรือดำเนินชีวิตตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามสุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเจอนั่นเองพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เรารู้เอาไว้นะครับถึง ความดีงามต่างๆนะครับถึงประโยชน์ต่างๆที่มนุษย์ต่างๆนั้นต้องการในดุนยานี้นะครับนะมันสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทุกคนนิยมชมชอบมากนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในสุเราะห์อาลีอิมรอนนะครับอายะห์ที่4นะครับว่า ซุยนะลินนาซิฮุบบุชชะฮวาติมินันนิซาอิวัลบานีนะวัลกอนาตีริลมุกันตรอติมินัลซะฮบิวัลฟิดดะ วัลค็อยลิลมุซาวมะติวัลอันอามวัลฮารซครับ อัลลอฮ์บอกเรานะครับว่า ได้ถูกทำให้สวยงามหรือได้ถูกทำให้ลุ่มหลงเนี่ย นะครับ แก่มนุษย์เนี่ยซึ่งความรักในบรรดาสิ่งที่เป็นเสน่ห์นะอันได้แก่ผู้หญิงเนี่ยนะผู้หญิงเนี่ยลูกชายนะทองและก็เงินอันมากมายนะแล้วก็ม้าดีแล้วก็ปศุสัตว์และก็ไร่นาเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามันทำให้เป็น มันถูกทำให้สวยงามทำให้เกิดความลุ่มหลงแก่มนุษย์ ใครๆก็ปรารถนาอยากจะได้เป็นเจ้าของอยากจะได้ครอบครองสิ่งต่างๆเหล่านี้เท่านั้นเองนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่สวยงาม นะหรือ มีลูกก็อยากได้ลูกชายส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับ บางคนก็อยากได้ลูกสาวอันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วก็มีทองคำแล้วก็เงินอันมากมายที่เป็นที่ปรารถนาของมวลมนุษย์เนี่ยแล้วก็ม้าดีม้าที่เป็นสัตว์พาหนะเนี่ยม้าดีสมัยนี้ถ้าเปรียบแล้วก็คือรถยนต์นั่นแหละนะเป็นสัตว์เป็นพาหนะนะแล้วก็ปศุสัตว์นะมีปศุสัตว์มากมายอูฐวัวควายแพะแกะต่างๆนะแล้วก็มีไร่นา มากมายมหาศาลเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการเท่านั้นต้องการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ต้องการได้ครอบครองในดุนยาถ้าเราได้เป็นเจ้าของได้ครอบครองเรารู้สึกมันจะมีความสุขใจมีความชื่นใจในดุนยานี้นั่นเองนะที่อัลลอฮ์บอกไว้นะอัลลอฮ์บอกว่าซาลิกะมาตุลมาตาอุลฮายาติดุนยานะอัลลอฮ์บอกว่า นั่นแหละมันเป็นสิ่งอำนวยประโยชน์ชั่วคราวในชีวิตความเป็นอยู่ของโลกนี้เท่านั้น นะสิ่งต่างที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งอำนวยความมันเป็นสิ่งอำนวยประโยชน์ชั่วคราวนะ ในชีวิตความอยู่ของโลกหมายความว่าเราจะได้ใช้ประโยชน์มันเฉพาะในดุนยานี้เท่านั้นเอง ที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยนะเราถึงบอกว่ามันเป็นสิ่งอำนวยประโยชน์ชั่วคราว นะไม่ใช่ถาวรเลยชั่วคราวเราได้ครอบครองนะ พอเราหลับตาไปเนี่ยมันก็เป็นของคนอื่นไป อย่าว่าแต่ทรัพย์สินเลยแม้แต่ภรรยาเราก็เช่นเดียวกัน นะพอเราหลับตาเราตายไปแล้วอาจจะไปเป็นของคนอื่นก็ได้ นะครับ อัลลอฮ์บอก วัลลอฮุอินดะฮูฮุสนุลมาอาบนะและอัลลอฮ์นะพระองค์นั้นคือที่กลับอันสวยงาม แต่ณที่เราสวรรค์นั้นคือที่กลับอันสวยงามที่เราจะต้องกลับไปพบกับพระองค์นั่นเองคือทิ้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้ในดุนยานั่นเองจะมีมากมายแค่ไหนก็แล้วแต่ นะจะหรูหราขนาดไหนก็แล้วแต่ต้องทิ้งไว้ในดุนยานี่เอง นะครับ เหมือนกับที่เราได้ข่าวคนเสียชีวิตนะครับมากมายในแต่ละวัน คนต่างๆเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นที่รู้จักในสังคมนะมีหน้ามีตามีทรัพย์สินเงินทองมากมายมีเกียรติยศเยอะแยะ ท้ายที่สุดพอหมดลมทุกอย่างก็จะต้อง ไปเป็นของคนอื่น เราก็ต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคราวนี้แหละนะ จะต้องเจอละการสอบสวนนะสมัยอยู่ในดุนยานี่ทำอะไรบ้างอัลลอฮ์ให้ครอบครองทรัพย์สินมากมายทำอะไรเพื่อประโยชน์ของเราศาสนาของเราบ้าง ทำตามคำสั่งของเราหรือเปล่าหรือสนองความต้องการของตัวเอง นะ อย่างเดียว นะครับอันนี้แหละเราบอกแล้วหน้าที่พระองค์นั้นคือที่กลับอันสวยงาม นะครับแล้วก็อัลลอฮ์กล่าวไว้อีกนะครับว่ากุลเอานาบีกุมบิค็อยริมมินซาลิกุมนะ อัลลอฮ์บอกว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า จะให้ฉันบอกแก่พวกท่านถึงสิ่งที่ดียิ่งกว่านั้นเอาไหม นะมันมีสิ่งที่ดียิ่งกว่าที่กล่าวมานี้ทั้งหมดอีกอัลลอฮ์บอกว่าจะให้ฉันบอกให้เอาไหมคืออะไรอ่ะ ลิลลซีนะตะกออินดะร็อบบิฮิมนะคือบรรดาผู้ที่ยำเกรงณผู้เป็นเจ้าของพวกเขา คนที่มีความตักวานั่นแหละ คือคนที่สิ่งที่ดีกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ดีกว่าทรัพย์สินเงินทองดีกว่าผู้หญิงดีกว่า ลูกชายดีกว่า ไร่นาปศุสัตว์อะไรต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย คือการที่คนนั้นมีตักวามีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่พระองค์บอกไว้นะครับบอกไว้ว่าจะให้ฉันบอกแก่พวกเจ้าถึงสิ่งที่ดีกว่านั้นเอาไหมนะ อัลเลาะห์บอกว่าสิ่งที่ดีกว่าเนี่ยนะมันนะก็คือบรรดาผู้ที่มีตักวานะครับ มีตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองยันนาตุนตัจรีมินตะฮติอัลฮารุคอลิดินาฟีฮานะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาจะได้รับอะไรอ่ะเขาจะ ได้เป็นเจ้าของได้เข้าไปครอบครองนะ พวกเขาจะรับบรรดาสวนสวรรค์ ที่อัลลอฮ์จะประทานให้แก่เขาในวันอาคิเราะห์ดีกว่าสิ่งต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดนั่นอีกนะสวนสวรรค์นั้นเนี่ยมันมีแม่น้ำไหลสายไหลผ่านอยู่เบื้องล่างนี่คือสวรรค์ที่อัลลอฮ์จัดเอาไว้ นะออกแบบไว้มีแม่น้ำไหลสายไหลอยู่เบื้องล่างด้วยนะโดยที่พวกเขานั้นจะพำนักอยู่ในสวรรค์นั้นพำนักยังไงตลอดกาลไม่ใช่แค่ชั่วคราวนะตลอดไปเลยวันโอกาสวันนั้นไม่มีการตายแล้วไม่มีแล้วนะครับจะได้รับความสุขในสวรรค์ตลอดไปเลยไม่มีการตายต่อไป นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้แล้วนอกจากนั้นแล้วนะไม่ได้เข้าไปคนเดียวนะวัสวายุมุตะฮะเราะห์ นะ โดยที่พวกเขานั้นจะพำนักอยู่ตลอดกาลนั้นและจะได้รับคู่ครองที่บริสุทธิ์ มีคู่ครองด้วยคำว่าคู่ครองไม่ต้องอธิบายนะครับแปลว่าอะไรนะตรงเนี้ย อุลามะก็อธิบายไว้นะครับว่าคู่ครองเนี่ยนอกจากเราจะได้คู่ครองของเราเนี่ยนะที่อยู่ในดุนยาแล้วเขาเป็นคนดีแล้วเนี่ยนะเป็นคนดีเป็นคนที่มีตักวาต่อเราก็จะได้ไปอยู่กับเราในสวรรค์ด้วยแล้วก็ยังได้ฮุรุนอีนอีกนะเป็นคู่ครองที่อัลเลาะห์ตะอาลาคือสาวสวรรค์ที่อัลเลาะห์จัดเอาไว้ให้นะ คือเป็นสาวที่สวยงามมากมีในตาคมกริบ ที่เรียกว่าฮุรุนอีนนั่น อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะไม่ใช่เป็นนิยายไม่ใช่เป็นนิทานเป็นความจริงที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาไว้ให้แล้วบรรดามุมินเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะ ถ้าคู่ครองเราดีเป็นคนที่มีอีหม่านวันข้างหน้าอาคิเราะห์ก็จะได้ไปอยู่ด้วยกันในสวงสวรรค์ รวมทั้งลูกหลานเราปู่ย่าบรรพบุรุษของเราถ้าเป็นคนดีมีอีหม่านต่ออัลเลาะห์มีความตักวามีความยำเกรงแล้วก็ยังได้คู่ครองที่เป็นสาวสวรรค์ที่อัลเลาะห์จะประทานให้อีกนะครับโฮรุนอัยน์ตัวนี้อัลเลาะห์ว่าจะได้รับคู่ครองที่บริสุทธิ์นะครับ วะริดวานุมินัลลอฮ์และความพึงใจจากอัลลอฮ์ด้วยและได้รับความพึงใจจากอัลเลาะห์ตะอาลาด้วยนอกจากได้เข้าสวรรค์ได้มีคู่ครองที่บริสุทธิ์แล้วยังได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ด้วยนะวัลลอฮุบะซีรุมบิลอิบาดและอัลลอฮ์นั้นทรงเห็นบรรดาบ่าวทั้งหลายอัลลอฮ์ทรงรู้นะครับบ่าวของอัลลอฮ์ตะอาลาในดุนยาเนี่ยเราทำอะไรยังไงไว้เนี่ยนะจะในที่ลับในที่แจ้งพระองค์ทรงรู้หมดนะแล้วก็ให้มาลาอิกะฮ์บันทึกเอาไว้หมดเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับการที่เราทำความดีการที่เรามีตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอยู่ในความรอบรู้ของพระองค์ พระองค์ให้มาลาอิกะฮ์บันทึกเอาไว้นั่นเองนะครับ แล้วเราก็บอกอีกนะครับ อัลลซีนะยะกูลูนะร็อบบะนาอัลลซีนะยะกูลูนะคือบรรดาผู้ที่กล่าวว่าร็อบบะนาอินนานาอามันนาฟะฟิรลานาซุนูบะนาวะกีนาอาซาบันนาร์อันนี้เป็นดุอานะพี่น้องไปขอดุอาได้นะ ในการดำเนินชีวิตของเราหลังละหมาดก็ดีนะครับขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์บอกคือบรรดาผู้ที่กล่าวว่าร็อบบะนาอินนานาอามันนาโอ้พระเจ้าแห่งพวกข้าพระองค์แท้จริงพวกข้าพระองค์เนี่ย อามันนาศรัทธากันแล้วศรัทธากันแล้วฟักฟิรลานาซุนูบะนา ขอพระองค์ได้โปรดอภัยโทษให้แก่พวกข้าพระองค์ด้วยเถิดซึ่งบรรดาความผิดของพวกข้าพระองค์วะไกนาอาซาบันนาร์และขอพระองค์ให้พวกข้าพระองค์นั้นได้พ้นจากการลงโทษแห่งไฟนรกด้วยอันนี้เป็นดุอาเลยพี่น้องไปขอดุอาได้ ร็อบบะนาอินนานาอามันนาฟักฟิรลานาซุนูบะนาวะไกนาอาซาบันนาร์นี่แหละครับ คนพวกนี้คนที่มีตักวาต่ออัลลอฮ์นะเขากล่าวอย่างนี้นะครับแล้วเราขยายความต่อไปในอายะที่7นะครับว่าอัสซาบิรีนวัสซอดิกีนะ คือบรรดาผู้ที่อดทน อดทนซอบัรอดทนด้วยนะแล้วก็บรรดาผู้ที่พูดจริงเป็นคนที่มีสัตย์จริงนะครับไม่ตลบตะแลงไม่ปิ้นป้อนคนที่พูดจริงคนที่มีความซอบัรอดทนอดทนในทุกๆสภาวะอัลลอฮ์ทดสอบเขาอย่างไรเขาก็ยอมรับได้พร้อมที่จะยอมรับด้วยแต่ยากดีมีจนจะลำบากเขาก็ซอบัรอดทนไม่โวยวายหรือจะสุขสบายเขาก็ไม่ลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะถ้าเขาสุขสบายเขาร่ำรวยเนี่ยเขาจะบริจาคเขาจะช่วย คนที่เป็นมือล่าง ไม่ได้เก็บกักไม่ได้งกเอาไว้คนเดียวนะบางคนได้เก็บกักงกตนีทีเหนียวนะเก็บทรัพย์สินเอาไว้ในธนาคารไม่ได้บริจาคเลยนะไม่ได้สนใจเลยว่าใครจะลำบากยากเข็ญยังไง นะครับอัลลอฮ์บอกไว้นะครับคือบรรดาผู้ที่อดทนและบรรดาผู้ที่ พูดจริงนะวัลกอนิตีนะวัลมุนฟิกีนะ และบรรดาผู้ที่ภักดีและก็บรรดาผู้ที่บริจาคนะ ผู้บริจาคคนที่ภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคนที่บริจาคทั้งในยามสุขและยามทุกข์นะบริจาคสิ่งที่เขาหวงแหนสิ่งที่เขารักเนี่ยเขาบริจาค นั่นเราจะได้ผลบุญที่มากคือบริจาคสิ่งที่เรารัก วัลมุสตักฟิรีนบิลอัสฮารนะครับและบรรดาผู้ที่ขอ อภัยโทษในยามใกล้รุ่ง นะครับก่อนละหมาดซุบฮีเนี่ยนะตื่นขึ้นมาละหมาดก่อนละหมาดฟะญัรเราละหมาด ตะฮัจญุด ละหมาดวิเตรอ่านกุรอานเราขอดุอาเราอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความผิด ที่เราได้พลาดพลั้งไปในแต่ละวันนี่แหละ อันนี้แหละคือสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกทางไว้แล้วให้เราได้ปฏิบัตินะครับคือคนที่มีตักวาต่ออัลลอฮ์คนที่เขากล่าวว่าร็อบบะนาอินนานาอามันนาฟัฆฟิรลานาซุนูบะนาวะกีนาอะซาบะนารเขาขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเขาเนี่ย เขาได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วนะครับแล้วก็ขอพระองค์ทรงโปรดอภัยโทษในความผิดที่แก่เขาแล้วก็ให้เขาได้พ้นจากอาซาบจากไฟนรกด้วยเถิดนะเป็นบ่าวที่กตัญญูขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวนะครับแล้วก็บรรดาผู้ที่ซอบัรอดทน นะมีความอดทนในทำสุขในยามทุกข์ในยามลำบากเขาก็อดทนซอบัรเขาไม่โวยวายเขาได้รับการทดสอบอย่างไรเขาก็ยอมรับได้ นะครับแล้วก็บรรดาคนที่มีสัจจะคนที่พูดจริงไม่ตลบตะแลงนะครับไม่หลอกลวงไม่ฉ้อฉลนะครับคนที่ภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็คนที่บริจาค นะบริจาคของที่เรานี่รักที่สุดเราบริจาค เพราะสิ่งต่างเหล่านี้แหละนะครับมันจะเป็นประโยชน์กับเราในวันอาคิเราะห์ในเมื่อเราบริจาคไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพอหลับตาตายไปเนี่ยทุกอย่างที่เราครอบครองเนี่ยมันเป็นของคนอื่นทันที เป็นมรดกทันทีเป็นของคนอื่นทันทีเพราะฉะนั้นอย่าได้ชะล่าใจ นะครับอย่าได้วางใจใช้มันให้เป็นประโยชน์ในอาคิเราะห์ด้วยนั่นก็คือการบริจาคนะครับและสุดท้ายเราบอกว่าแล้วก็ บรรดาผู้ที่ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ในยามใกล้รุ่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นหนทางที่อัลเลาะห์บอกชี้แนะให้กับบ่าวของพระองค์ได้รับรู้ว่าคนเหล่านี้แหละนะครับอัลเลาะห์บอกว่าเขาเนี่ยจะได้รับสวงสวรรค์เป็นการตอบแทนนะแล้วก็จะได้คู่ครองที่บริสุทธิ์ด้วยเขาจะได้คู่ครองในดุนยาที่เป็นคนดีเป็นผู้มีตักวาแล้วจะได้ไปอยู่กันในสวรรค์แล้วก็จะได้คู่ครองที่เป็นสาวสวรรค์ที่เรียกว่าฮุรอัยนอีกต่างหากนะครับแล้วก็จะได้อยู่ในนั้นตลอดกาลนะแล้วก็จะรับความพอใจจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับเพราะพระองค์นั้นทรงรู้ทรงเห็นบาปของพระองค์นั่นเองนะครับ ก็ฝากพี่น้องให้เรามีความมั่นใจมีความมั่นคงนะครับในการยืนหยัดไม่ว่าใครจะอยู่ใครจะไม่อยู่อะไรก็แล้วแต่นะครับเรากับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะต้องมีความเชื่อมกันสัมพันธ์กันผูกพันกันด้วยการที่เรานั้นปฏิบัติตามพระบัญชาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิบัติตามซุนนะห์แบบฉบับอันดีงามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่าได้กระทำในสิ่งที่เป็นบิดอะห์เป็นสิ่งที่ละเมิดเป็นสิ่งที่ต่อเติมในศาสนาอย่าได้กระทำในสิ่งที่เป็นมุอ์ซิยะห์เป็นความผิดเป็นสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์และก็รอซูลของพระองค์อย่างเด็ดขาดนั่นเองนะครับฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับอะกูลุกอลฮะซาฟัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์